สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเครื่องรถเบนซินติดตั้งแล้วแล้วเนาะครับผม นี่ครับผม เก็บเสานี่เก็บไปรอบหนึ่งแล้วครับผม ติดตั้งเรียบร้อยเนาะครับผม เสร็จสมบูรณ์เนาะครับผม ขั้นแรกก็เปิดวาล์วก่อนเนาะครับผม นี่ครับผม เปิดวาล์วแล้วก็สตาร์ทกุญแจเลยเนาะครับ เรียบร้อยเนาะครับผม เสียงก็อยากดังจักหน่อยเนาะครับผม บ่คือเครื่องโซล่าเขา แล้วก็ปิดประตูเนาะครับผม ยกขึ้นเก็บเลยครับผมบาดนี้ โอ้ สุดเหยียดเลยครับผม ครับ ยกซ้ายยกขวาแล้วครับผม คันโยกนี่ก็คล้ายๆ คันโยกรถแมคโครนี่แหละครับผม เดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะครับผม สูงส่ำใดก็ยกขึ้นไปได้เนาะครับผม ประมาณ 7-8 เมตรเนาะครับผม บูมเพิ่นก็ได้นะครับผม โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นะครับผม ครับ นี่ก็สิเป็นพันธุ์เอสเนาะครับผม พันธุ์นี้นะครับผม นี่อันราคาสิแพงเนาะครับผม หน่วยบ่ใหญ่เนาะครับผม พันธุ์ฮาร์ทเนาะครับผม ฮาร์ทหรือว่าหัวใจเนาะครับผม ครับผม ก็สูงประมาณ 7-8 เมตรเนาะครับผม นี่ครับผม สุดบูมเนาะครับผม เสียงก็อยากดังแน่นิดหน่อยเนาะครับผม ยกไปยกมาเนี่ยแหละครับผม สูงส่ำใด ข้อยก็สิขึ้นมาเอา นะครับผม มีการอบรมนำเด้อครับผม นี่ครับ รถแมงอีซอนนี่ อบรมความปลอดภัยเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้เนาะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะครับผม สวัสดีครับ ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณมากครับ